ครับใช่
เมื่อผมไปตั้งก็ตั้งดูงานทันไหมเนี่ย
เอ้ยเลยเลยเลย
มันจะอย่างไรนี่
ครับผม
ไอ้นี่ไม่ซื้อครับเติมปุ๋ยก็ไปถ้ามักตอนนี้ใส่ทุกซัมเมอร์ได้เลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับผม
สิบห้าสามตัวสิบหกก็ได้สิบเก้าก็ได้
เดี๋ยวถ้า ผมผม ผมจอไปนั้นมาว่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะว่าไอ้อะไรก็ไอ้
เปล่าอะไรนั่นที่พกก็ได้ ที่พกจะดีว่า
ยูเรีย
อยู่นี่อันนั้น
อ่า
ครับ
ต่างเม็ดเลยนะต่างต่างเม็ดเลยนะต่างแปลงเลยนะ
ได้ครับ
ดุนดุนนี่คือช่องโจรเนี่ยไหมครับ
สองขีด
อ๋ออ่ะ
ใส่ใส่เร็วมีทำได้เร็วมี
เดินเดินมาแล้วแกน้องตอนละจ้องจ้องคิดก็ไม่ก็ว่าประมาณเดี๋ยวเราต้องคิดต่อได้ได้เอา
อ่า ประมาณสักช่องกับมือเติบ
ครับผมไอ้ตัวตัว
ๆว่าในสัว คือว่านตั้งแต่ไอ้ปลายใบเลยนะ คือว่าในสัวในใต้ตรงภูมาว่านหมดเลยครับ
คืออย่ากล้าไปตรงนู้นหมากว่าเลยนะ อย่าไปตรงเพเร่งนะ
ครับ ครับ แล้วว่านในกระจายไปเลยอย่าอย่าให้เป็นโกงอยู่
ผม อืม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 
ครับแล้วก็ทีรดน้ำตาม
อืมอืม
ให้ปุ๋ยไหลมันเลย ครับ
คือคือให้จำไปเลยว่าอาทิตย์หนึงคือเจ็ดวันเพราะว่าเจ็ดวันเอ่อแล้วก็ใกล้รอบร่อง
ใช่ครับ
แล้วก็ใกล้รอบสาม
ใช่ใช่ครับจ้ามรอบเดียวก็แตกใบพรึบเลย
ซึ่ง ซึ่งซึ่งรอบไอ้ไอ้เรียนเล็กว่าเนี่ยแต่เล็กเด็กๆแต่ว่าว่าหน้าว่าตามอาทิตย์เหมือนกัน
ข้าวติดเหมือนกันแต่ปริมาณการใช้เลย
อ๋อ
คือไอ้ตอนแรกๆก็เตะเตะ
ถึงนึงไอ้นู้นสักถึงนึง
ใช่ครับ
ถึงนี่
ใช่ครับ
กลับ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 
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมันจะแตกใบพรึบเอง
อ่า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 ครับ
พ่อไปตำปลาลีนะพี่แตงนะ
มามาเลยเรานี่มันลง เอ้ยไม่ต้องข้ามมาแล้วโยตานู้นเลย
นอนเดี๋ยวผมก็
เราแต่เดียวเห็นมันเป็นตะแกรงงานเลยแต่ว่ามันเป็นตะงานเลยนึงไง
บ้านไม้ไฟมันปลูกแล้ว
เราที่ร้องตอนนี้ไปเลย
เรียน
เปลี่ยน
เรียนเดี๋ยวมา
นี่ร้องกัน
แต่แต่ถ้าผีมีเวลา
ครับ
บางทีร้านเกมมีก็ต้องเข้ามั่งเลยครับ
กับผมกับผมกับเนี่ยถ้าว่ามีเวลาตอนนี้เนี่ย
เร็ว
ไอ้นี่นี่
อันนี้เปียโนใช่ไหม
มามานี่ดำดำนี่เลย
อ่าเดี๋ยว อันนี้คือเปียกไก่เจ
อ่านี่จ่ายเดี๋ยวนี้นี่
มัน
แล้วก็ไอ้ดำๆเล็กดำๆนี่คือพี่ขี้เปียกไก่เจ
เอาเลยฮะ
ครับ
อ๋อ
คือไก่เจกินเสร็จแล้วมันขี้ตั้งไว้ทีนี้ราดำมาขึ้น
เออ
แล้วก็ไอ้เม็ดๆนี่คือไข่เปียกไก่เจ
อ๋อนี่
นี่คือ อาการตรงนี้แต่เย็นคือเปียกไก่เจมาเลย
ก็แดงว่าแกงให้เม็ดไหนล่ะ
เดี๋ยวจัด
เก่งครัวนะ
กลัวกับเปียกกลัว
ลุยลุยลุย
โอ้แกงมาแกงคน
อ๋อนี่มันโยโยเดี๋ยวบัดดามันเป็น
อ่า
อืม
ทีนี้ไอไอเก้าเก้านี่ตัวอ่อนนะ
อืม
ส่วนไอไส้ไส้นี้ไส้ไส้นี้เห็นไหมครับ นี่คือตัวเมมัน
อืมตรงนี้
ตัวเมขยายพันธุ์นะตัวนี้
อืม
ทำเดือยมาได้อะ
นี่คือเปียกไก่แจมาเลย
มาลี อันนั้นต้องศึกษาไปเก็บเก็บข้อมูลไว้
วีนี้กันแน่เลี้ยงหมากไก่เจ๊
เออเก่งคนถึงไปจากบ้านมา
ครับ
แต่ว่าเตะผมทำมันนั้นผมผมคิดตามนั้นแล้วแต่ว่าผมทำมาผมทำไป
น้ำมักใช่ไหม
มันหนักมากกว่า
น้ำมักก็ได้ครับ
เออ อืม
แต่ว่าต้องจัดการมันก่อน
เออคิดคิดตายเลย
ตัวเดียวมันจะกินใบจนแห้งหมดเลย
อืม
ยังไงที่เป็นหลังบ้านนั่นกูก็ทักมาตอนที่ตอน
มันจะมานี่เดี๋ยวผมทำมันผมจะ
เนี่ยปิกกะเลียง
อืม
มันไม่จ่ายปิกเอ่อไม่จ่าย
การนำตาลอะไรก็จะเราก้าวนำต้ม
อืมได้ครับ
เลยก็จะ
ตอนนี้ห้าร้อยห้าสิบแล้วอันนี้ห้าร้อยแล้ว
สีมตามจริง ช่วยได้ผมได้ในหนังสือได้พูด
กันเร็วนะ
พูด พูดตัวจวนอะไรเนี่ยเตียก็ตายเลยนอนก็ตายผมจะกินเลย
ครับ โดยโดยตัวแอลกอฮอล์จากน้ำข้าวมันจะกำจัดโบแมงพวกนี้ได้ครับ
เออมันมันเลย เออเลยกันบนนำต้มกันมันผมทำในวันทำทำไว้กวดใจแต่เจ้าผมคิด
มันเนาะเนาะ
อืม
เนาะเก้า
วันนี้อันคือถ้าว่าเราเราไม่เล่นเกมนี้นะเราทำเหมือนนี้ได้ใช่นี่บนบน
อืม ใช้น้ำส้มใช่ไหมฮะ
เออลำ
แล้วเหล้าขาวเหล้าขาวเหล้าขาวยาเส้นผสมน้ำ
ก็อยากได้มันเรา เราเข้า เออมันเราเข้า
แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็
แล้วก็เสียม
ใส่สเปรย์ฉีด
เออแต่ว่าแต่ว่าเราทำมังๆเราจ่ายหม้อเลยชิด
ครับ ใช้หม้อฉีดเลย
เออจ่ายหม้อไปกันนะผมทำที่บ้านจ่าย
ครับ ครับผมครับผม
ไม่ปฏิเสธเลยเลยนะแต่เรียน
อืม นี่
อ๋อ
เป็นนะน้องคนนะ
มัน
เชื้อราก็ได้ใช่ไหมฮะ
จะได้ก็ได้เออมันมันไม่คิดอะไรไปนี่มัน
ครับผม
โอ้ไป
อืม
ไม่มันจะได้ไม่จุดปันก็คือไอ้จางมันไปพวกโตไล่ไล่ตอนแหละตอน
มันตายมัน ก็นอน เออ เดี๋ยว กับเดี๋ยวเองตายเลยเดี๋ยวว่านั่นนั่นอะไรมันไม่ได้
อ๋อเพียวไว้นะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวก็ตาย
เนี่ยมันกินใบใบ
ตุ๊กไอ้
อืม
ใบประมาณเนี้ยนะ
ราด ที่
เออ มัน
เรื่องอมส้มกินมันเลย
มูนี่อย่างแรง
มันมันมันชีดแต่หนูว่าทำไมชีดอะมันจะ
เออ เดี๋ยว
เนี่ยนี่ตอนนี้ก็เป็นมดเลยเดี๋ยว
ตอนมันมันใบมันเชี่ย
ครับ ตอนนี้ค่อนข้างโชมเลย
ส้มส้มนะแต่ว่าอยู่เรียงแล้วนะ
ถูกเก่งจะขึ้นมา
เนี่ย
เออ
มันตัวมันมีอันเรียก
มันมันมี
ปีบ้านอย่างที่
ว่ามัน
มันมีก่อน
ตัวเองไหม
เนี่ยไก่เจ
วันเดียว
เอามาทำทำที่ไหน
ลุงนี้
แล้วนี่นี่นี่มันเป็นแล้วนี่
ช่วยนะ ใช่ไหมปีเน็ต
นี่ตอนนี้มันเป็นแล้วนี่นี่อืม
นี่ตรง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 เก่งเก่งอืมแต่มันวิ่งได้นะ
ตอนเล็กมันจะทำไม
เดี๋ยว
ครับ
ตอนเล็กๆมันไม่ปื้นนะ
ไม่เจอแต่ใช่เหลือต้องรดน้ำตามเลยนะไอ้มันละไอ้ปุ๋ยไหลมันเลยนะ
แต่น้ำเลยนะ
อืม
อยู่เรียก
ใส่น้ำรสดีว่ามากันเลย
ไล่น้ำหมดก็ได้
น้ำรถก็ดี
ไม่
ตึ้งเม็ดเลยตึ้งเม็ดเลย
ไม่ใช่มันอีก
แน่นอนว่าใช่ไหม
ได้แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มีสปริงเกอร์เราว่าเราเปิดสปริงเกอร์ตามมันเหนื่อยหน่อยว่า
ไม่ไม่ต้องป้าทิม ทิมแล้วก็ตากแดดได้เลย
โอน
ไม่แตกทิมนี่
ไม่ต่อเป็นกันอย่าตากอะไรแรงอะไรเพิ่งงานย้ำมันมันฟุ้ง
ไม่ทิมตายตายเดียวทิม
แต่ยัง
ไม่ใช่มันแตกไม่ดีพี่เราทิมมันทิมทิมทิมว่าด้วย
ก้อยบอก ก้อยบอกว่าไม่แตก
ตัดตัดตัดเป็นแว่นเป็นแว่นนะนี่แหละตั้ม
เห็นเราติ้มเครื่องว่าแตกเนี่ยแตกเลย
อ่าทิมเครื่องมันแตกเลย
ปัญหามันคืออย่างเดียวเวลาผลคือหมดอย่าให้หมดมาห้องอย่าก่อน
ก็ เป็นเอวัน กรีด
เออ
ดึงใจ
มีตายเดียน
เออมันเลย
แล้ว
น้องอ้วน
แล้วก็อืม
ก็รูด
เออ
โต
กิน
ตายเดียนย้ำ
ทีนึงที่ตัด
ยำ
เออใจน้ำเลยต้องย้ำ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 
ที่โยมติดมือบางทีจะติดตุ้งก็ไม่
ทีดึงใจก็ได้
เออ
มืออ่ะโยม
นะ
ต้นอย่างบาโยที่เอาแรงจริงไม่แรงงั้นแล้ว
ติดมือ
แต่ก็หลังจริงเลยนี่
หมดกันแล้วตอนนี้